สวัสดีค่ะพบกับ
พ่อพระเอกของเราท้องเรื่องครับ
ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ก็
เอาครับคนนะครับนะครับ
จะมาสัมภาษณ์พ่อวันนี้ก็คงจะเป็นนะ
นะครับ
รอบรอบรอบเลยแล้ว
อ่า สัมภาษณ์ครับนะครับ
ก็ FC ครับมาให้กำลังใจพ่อพวกเรามาให้กำลังใจมาให้กำลังใจแล้วก็ FC หลายๆคนก็
ครับขอบคุณครับทุกท่าน นะครับ
ส่งใจให้
บอกว่า ให้มาให้กำลังใจพ่อแม่
ครับ ครับนะครับ
ลูกได้แล้วบอก
แล้ว ก็วันนี้เห็นว่า เขาลบคลิปแล้วดิ
เออ
ตาลบคลิปแล้วดิ นะ เห็นว่าเขาลบคลิปแล้ว
อืม ค่ะ
ตรงนั้นก็
ก็นั่นแหละก็อยากฝากไว้เนาะคนที่มี ช่องข่าวในมืออย่าง YouTube แบบเราเนี่ยมีอะไรที่จะ
อืม
ให้ ผลกระทบกับคนอื่นก็ไม่ต้องทำ
อืม
ก็อยากฝากไว้แล้วจริงเรามี YouTube เป็นช่องของตัวเอง
ยิ่งต้องระวังให้มากที่สุด
ไม่ว่าช่องไหนก็ตามเนาะก็อยากฝากไว้
ค่ะ
เรื่องนี้แหละ
โซเชียลมันมีทั้งดีและไม่ดีนะ
ถ้าบางคนที่เขาใจร้อนนะก็ อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
อือฮึ
อืมใช่
อันนี้เราก็ได้ดูคลิปดูนั้นเรียบร้อยแล้วก็ ตาแกก็ลบคลิปไปแล้วก็
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไร
ก็จบกันไปต่างคนต่างอยู่เนาะ
แล้วก็จะเอาเงินไปคืนพระอาจารย์เพราะว่าเงินก็เราเก็บไว้อยู่
เงินก็เดี๋ยวเงินเดี๋ยวพ่อก็เอาไปถวายคืนให้พระอาจารย์เป็นนะจะได้
อืม
ก็
จบดราม่ากันไป
เราก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเงินคืนแล้วก็จะทำคลิปทำ
เอามาให้ดู
ถ่ายรู
ชี้แจงให้ดู
อืม
ปไว้
อืม
ว่าเราได้คืนเงินจำนวนนี้
เราได้คืนเงินไปแล้ว
ให้พระอาจารย์พร้อมที่จะสร้างเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ท่าน
จะ ท่านเลย
อืม
เราก็เอาไปคืนเพื่อให้
เราก็พร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วล่ะ
อืม
เราก็
ถึงสร้างเราก็ช่วย
วันไหนที่เขาจะสร้างเราก็ไปร่วมสมทบไปช่วย
ไปร่วมช่วย
อือฮึ
เพราะเราก็คนบ้านกกอกอยู่แล้ว
แมน
ไม่ได้ไปไหนก็อยู่นี่แหละ
อืม
บ้านเกิดอยู่นู่นก็จริงแต่เมืองนอนอยู่นี่
นี่นี่คือเมืองนอนครับผมบ้านเกิดอยู่นู่นจริงแต่เมืองนอนก็อยู่นู่นนะ
อืม
<laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกช่องที่มาให้กำลังใจ
ก็วันนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบนกกอกยาอา
ค่ะ
ครับ
ชี
อืม
วินาท
จ้ามาให้กำลัง
ี
ค่ะ
ใจพ่อ
บ
บ่าว
เปา
าโน
โน
ให้กำลังใจค่ะ
บาโนแล้วก็ช่องแม่ออฟกกอกของเรา
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับพ่อ
ก็ไม่มีอะไรเนาะเรามันอยู่ในโซเชียลมันก็ผ่านมาก็ผ่านไปแต่ผลกระทบกับเราก็เราชินแล้ว
เป็นธรรมดา
ก่อนหน้านี้ยังเจอโดน
ชิน
โอ้หนักกว่านี้เยอะ
หนักกว่านี้นะ หนักกว่านี้ยังโดนแล้วนะ
อืม
ก็เรื่องแค่นี้มันเรื่องจิ๊บจิ๊บ
ก็อยากฝากนั่นแหละฝากเรื่องนี้แหละให้กับทุกคนที่มีช่องในมือ
เป็นแง่คิด
ค่ะ
เป็นแง่คิด
เป็นแง่คิดนะ
ใช่
ถึงแม้ผลกระทบที่ยังไม่มีปัญหาเป็น
อืม
ถ้อยเป็นความกันก็จริง
อืม
อืม
แต่ไม่อยากให้ใครก้าวล่วงไปถึงคนบุคคลที่สองที่สาม
อืม
อืม
มัน
ค่ะ
ถ้าถึงใครแล้วมันก็ ใจอย่างหนึ่งเราเน่ะ
อืม
มันหนักแน่นพออยู่แล้ว
ครับ
อืม
บางทีลูกเต้าเราเนี่ย
เนี่ยลูกเต้า
บางที
อืม
เราไปดูนะ
เข้าไปดูแล้วพ่อเราเป็นแบบนี้
จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ลูกก็ไม่ได้รู้ความจริงเราก็ต้องเอามาแก้ข่าวให้ลูกฟังอีก
อืม
ในสังคมเหรอทีนี้
แม่น
บางทีเด็กไปโรงเรียนเหรอ
อืม
คนอื่นอาจจะดูไปนั่น
อือฮึ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมันก็เด็กเขามันยังเด็กน้อยอยู่เนาะ
หวั่นไหวเนาะ
อืม
เด็กเขายังไม่บรรลุนิติภาวะหวั่นไหว
ใช่เด็กหวั่นไหวเขายังเด็กอยู่
ก็ต้องฝากขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะไม่
ค่
ใช่
ขาดสายเลยวันนี้
ะ
ไม่ขาดสายเลยครับแล้วก็ให้กำลังใจเยอะแล้วคอมเมนต์ผมก็เยอะมาก
ค่ะใช่
ก็ให้สบายใจนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้
อืม
เอาไปไหน
ไม่ได้ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้อยู่ท้องใช่ไหม
เงินนั้น ไม่ได้อยู่ <laughs> แค่เราไม่ได้ประสานงานกันเอง
สงสัยอะไรก็ให้ถามกันเนาะนาทีต่อไปเนาะ
เออมีอะไรให้คุยกันดีกว่าแม่
อะไรก็ตาม
ครับ
มันเงียบมาก็เพราะว่า
เขาบอกว่าเข้ามาคุยกับตาคุยกับพ่อเลย
ไม่ได้คุย
คุยตอนไหนอีกล่ะ
นี่นะ ชัดเจนนะสินะชัดเจนนะครับนะชัดเจนนะเพราะว่า
ถ้าคุยเราก็ไม่มี นั่นแหละเราก็บอก
อืม
ไปตามความเป็นจริง
นี่ครับชัดเจนนะครับเพราะพ่อเปาบอกว่า
อือฮึ
ตาไม่ได้มาคุยนะครับ ขอให้สังคม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกเราแค่เ
พิจารณาเอา
อืม
อาเงินส่วนที่เขาอยากร่วมทำบุญนี่ไปให้พระอาจารย์สานต่อแค่นั้นก็จบ
อือฮึ
เนาะ
อืมอืมเพิ่นจะทำวันไหนก็แล้วแต่เพิ่นเนาะคราวนี้อืม
เราก็ คุยกับพระอาจารย์อยู่เป็นประจำ
เดี๋ยวผมร่วมบุญด้วย
เออ
อ๋อ
พ่อเปาให้พ่อเปาบอกอ่ะเออผมร่วมบุญด้วยเพราะว่าศาลาตรงนี้ผมไปดูประวัติมาแล้วมันเป็นศาลาเก่าแก่ของหมู่ชาวบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่
เวลาไปที่กับ
ศาลหลักบ้าน
ศาลหลักบ้านหลักเมืองเป็นศาลที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
นับถือ
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใครจะไปทำการทำงาน
ใครจะกล้าใครจะกล้าครับใครจะกล้าใครจะกล้าอมนะครับบันเทิงนี่ครับปักเนี้ย
<laughs> โอ้
เฮ้ย นาทีก็ว่าไป
โอ้ย
โอ้
อมมันก็อิ่มเฮ้ย
แล้วก็นิสัยของพ่อก็ไม่ใช่คนอย่างนั้นอยู่
อ่า
อืม
แล้วนะครับนิสัยของพ่อเปาไม่ใช่
ค่ะ
แค่เราไม่รู้กันแค่นั้นแหละ
คนอย่างนั้น แค่เราไม่เข้าใจกัน
เราออกจากตำแหน่งมานานมันก็เงียบเนาะ
อืม
เงียบค่ะนะคะ
เงียบเราก็คิดว่ามันเงียบไปแล้วก็ วันไหนทำเราก็ไปร่วม
อืม
บุญเราก็ชี้แจงพระอาจารย์อยู่ตลอดแต่เท่านั้นเท่า
อืม
คุย
นี้นะ
เราก็ถามกันตลอด
กับพระอาจารย์ตลอดนะ
ค่ะ
อืม
คุยกันตลอดเลย
แกก็ไว้ใจนั่นแหละถึงเอาไว้เอาไว้
อืม
ให้ผู้ใหญ่นั่นแหละเก็บไว้
อืม
อืม
ก็อยากคนต่อไปให้กับท่านสืบทอดไป
อันนี้เราจะไปให้พระอาจารย์เลยเพราะว่า
เออ
เรื่องที่จะทำเนี่ย
ก็ไม่รู้จะยามไหนเนาะ
มันเริ่มต้นจากพระอาจารย์ที่
มันจุดประกายขึ้นมา
ใช่
ท่านจุดประกายก่อน
จากพระอาจารย์
อืม
ค่ะ แน่น
อืมนี่ครับ
ก็คงต้องรอให้เพื่อนแบบสานต่อเนาะพ่อเนาะแบบเพื่อนมียังไงแบบไหน
อืม
เราก็แกก็จะ
อย่างเงี้ย ค่ะ
หากฐินผ้าป่าอะไรมาสมทบบางทีก็
แมน
แกก็พูด
อัดสายบุญของแก
อ๋อ
อยู่เนาะว่าจะสมทบเพิ่ม
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
ก็อาจจะเสร็จ ก็เป็นไปได้เราก็
อืม ค่ะ
อืม
ร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เพื่อความมันเจริญของหมู่บ้านของเรา
เนาะ
และ
ต่อไปบ้านเรา
เป็นที่เคารพกราบไหว้
เพราะว่าที่
ของชาวบ้าน
ใช่ใช่
ของชาวบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าวันศีลวันพระเขาก็เอาดอกไม้ไปขึ้นได้นาที
แมนต้องอยู่ตรงนั้นเข้าพรรษาก็ขันห้านะ
อืม
ไม่ว่าจะไปสอบอะไรบางคนก็ไปขอ
ออกพรรษาก็ขันห้า อืมไปบนบานศาลกล่าว
อืม
ขอโชคขอลาภกับเพื่อนให้สมหวังอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่ครับพี่ก็
เนาะ
สบายใจครับเห็นตาลบคลิปแล้วก็สบายใจลบคลิปด้วยแล้วก็สบายใจแล้วนะครับ
ใช่
ครับนี่
เห็นลบคลิปแล้วก็โอเคแล้วมันก็จะได้จบกันไป
นะ ส่วนพ่อเปาของเรานะอย่าเครียดเด้อนะคะ
พระเปา
เค
ไม่
ก็จบ
ครับโอ
ได้เครียด
ไม่มี
เคครับ
หรอก
อะไรครับ
นะ
โอเคครับ
เปาแกก็ไม่มีอะไรครับ
อืม
เหมือน
นะ
ก็อยากคุยกัน
ครับโอเคครับ
เดิมเนาะ
เนาะ
ชาวบ้านด้วยกันเหมือน พระเปากับตาก็เหมือนเดิมคุยเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้โกรธ
ก็สบายสบายมัน
ไม่ได้โกรธด้วยกันไม่ได้โกรธด้วยกัน
แกนะ ใช่
นะที่ครับตาแกก็คงจะรู้เท่าไม่
อืม
บางทีใ
ถึงการหรือว่า
เรื่อง
ช่บางทีอาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้บางทีมันเป็นความ
อาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังเออเอ อใช่
อืม
ไม่เข้าใจตาก็ไม่ได้มาถาม
ใช่ อืม
แกก็พูดไปนึกว่ามันก็อยากจะตามหาว่าอยู่กับใครหรือเปล่าบางทีจะเป็นแบบนี้นะคะ
เออ ใช่เพราะว่าแกเออนะแต่ว่าแกก็ต้องมาคุยแล้วก่อน
อืม ค่ะก็เข้าใจ
แหมเออก็ตอนนะโอ้ไปเลย
<laughs> ก็ดีแล้วล่ะ <laughs> ที่แกลบคลิปไป
อืมทัวร์มาลงเนี่ยนี่ ทัวร์ด้วยนี่ทัวร์ด้วยนี่ทัวร์ด้วยนี่
นี่ทัวร์นะ
ว่างอยู่
ลานยิ่งฟ้างอยู่นี่
ที่สนามทัวร์ก็เยอะอยู่
สนามทัวร์ก็เยอะนี่นี่พ่อเนี่ย
โอ้ยนักท่องเที่ยวใครอยู่รับไหวอยู่
เอ
จัดเลี้ยงอาหารเลย
แต่แต่ทัวร์แบบนี้ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่พ่อบอก
อ เออ ข้างล่างเอาเปพุกนอนได้เลยเนี่ยนะ
อืม
เนอะ
เดี๋ยวจะยกสูงอยู่ให้นาที
ช่างมาดูแล้ววันนี้
ยกอีกบอก
ยก
ค่ะยกอีก
เปลี่ยนเสาใหม่
มันเอียงนะขึ้นไปเปิดหน้าต่างแม่ตกใจอยู่เลย
ไม่ถ้ายกก็ดีดิ
เอาเปลี่ย
ยกสูงไปเลย
นเสา
สัก2 เมตร
ยก
3 เมตร 50
3 เมตร 50
3 เมตร 50
ค่ะ
เอาแล้วว้าว
อืม
ยกขึ้นอีกอยู่
ผูกเปปูพื้นข้างล่าง
อืม
ใช่
เทปูน
อืมนั่นแหละ
เอาไว้นั่งทำกิจกรรมอะไรกัน
เดี๋ยว
ไว้ต้องเล่นกัน
ไม่แน่นาทีไม่อยากกลับอาจจะอยาก
เดี๋ยวขายมันก่อน
เออเอา
นอนได้
มาเช่าก็ได้ดิ
แต่
<laughs>
โดน
ได้ดำเนินการขอไฟนะขอเรียบร้อยแล้ว
ขอไฟขอไฟติดแอร์ด่วน
ครับ ใครครับ
ติดแอร์อีก
รอช่างเขามาวัดแค่นั้น
เราติดแอร์แม่บ้านโถ
แบบนี้ก็แล้วกันถ้านาทีมานอนก็ให้ถือแอร์มาด้วย
เออแอร์กี่เดี๋ยวแอร์กี่เดี๋ยวแอร์กี่
แอนชาติ
โอ้ย
ครับครับเนาะ
แต่ FC นะ
เออแอร์กี่
ขำๆกันไปค่ะนะคะ
ก็
ก็มาให้กำลังใจพ่อเป่าครับเป่าสู้ครับให้
ทุกคน
คร
เป่าสู้ๆนะครับ
ับครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ให้เป่าสู้สู้
ครับขอบคุณครับ
ะ
เป็นกำลังใจให้เด้อ
นะครับอยู่ด้วยกันไม่ต้องห่วงเป็นกำลังใจให้สินะเป็นกำลังใจให้แม่ออฟพ่อเปานะครับเราก็
ไปครับ ครับ
เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลด้วยกันก็อยู่ด้วยกันมานานนะสิครับ
ขายก็ขอบคุณ
นะคะ
ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับเข้ามาให้กำลังใจทุกช่องทุกคน
ที่เป็นห่วงเนาะเยอะแยะเลยวันนี้
เป็น ใย
ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปกินด้วยกันปูเรา เนี่ยนะ
ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจ
ย่าปูมาย่าทำปูเป็นยังไง
ทั้งวันนะคะวันนี้ FC ทั่วโลกนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ